อีสานจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ธรรมชาติของงานศิลปะกับวัฒนธรรมคือตัวเดียวกันศิลปะคือวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือศิลปะ อีสานกลายเป็นพื้นที่เปิดใหม่ ซึ่งมันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต ที่นี่จะเป็นพื้นที่แรกในประเทศนี้ที่มีหอภาพยนตร์ท้องถิ่น เราตั้งใจว่าเราจะเป็นศูนย์กลางของภาพยนตร์ เราจะเป็นขอนแก่นเมืองหนัง เมืองหนังแห่งอีสานสู่เมืองหนังโลก Keyword ที่สำคัญดู 2-3 คำ อันแรกก็คืออีสานจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อก่อนเวลาเราพูดถึง character ของอีสานก็คือความทุกข์ยาก แต่ทุกวันนี้เนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป อีสานกลายเป็นพื้นที่เปิดใหม่ ซึ่ง มันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต จริงๆการเคลื่อนด้วย Creative Economy เนี่ยมันมีการเคลื่อนมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ณเวลานี้มันประหนึ่งว่าถึงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวผล เพราะโดยเนื้อของงานศิลปะเนี่ยมันแค่ตอบสนองจิตใจมันก็มีคุณค่าพอที่จะจรรโลงมันไว้ แต่พอเป็นนิวอีสานใหม่เนี่ยทุกอย่างที่เป็นศิลปะมันจะต้องถูกนำมารับใช้ปัจจุบันและอนาคต เราต้องค้นหา คุณค่าที่เป็นรากวัฒนธรรม แล้วมาต่อยอดให้มันกินได้มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับเครือข่ายทำงานหนังอุดมศึกษาและอุตสาหกรรมภาพยนตร์รวมทั้งสมาพันธ์ภาพยนตร์เราขับเคลื่อนเรื่องเทศกาลหนังมากว่า 10 ปี โดยมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันถึงวันที่สมาคมภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์จะได้ช็อปภาพพวกนี้ ผมต้องเรียนว่าตอนนี้ภาพที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมีเกือบ 500 เรื่อง มันพร้อมที่จะขายให้เป็นเม็ดเงิน ตอนนี้ก็เริ่มมีการนำเสนอล่าสุดก็มีไทย PBS แม้แต่มหาลัยสารคามก็สนใจที่จะเข้ามา pitching กับเราหน่วยงานองค์กรไหนก็ตามที่จะมา pitching เพื่อจะเอาบทของเราดีๆ เอาไอเดียดีๆ เหล่านี้ของนักศึกษาของมืออาชีพที่มาอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์โดยมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเอาไปขายได้ ที่หอศิลป์แห่งนี้ในชั้น 2 เมื่อเดิมจะเป็นห้องอีสานนิทัศน์ มันจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์หอภาพยนตร์อีสาน เก็บความรู้ประวัติศาสตร์ที่คนอีสานไม่เคยรู้ฟิล์มมันคือการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตของคนอีสาน เพราะฉะนั้น ไม่เกิน 6 เดือนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ Film Archive Film Academy ซึ่งจะเติบโตให้คนได้มาทั้งความรู้และก็ดูหนัง 24 ชั่วโมง เราจะมีโรงหนังขนาดเล็ก 40 ที่นั่ง มีพื้นที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์หอภาพยนตร์ ให้คนอีสานให้ใครต่อใครที่ ที่คิดว่าจะมาเสพความเป็นอีสานที่นี่จะเป็นพื้นที่แรกในประเทศนี้ที่มีหอภาพยนตร์ท้องถิ่น และพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ขายที่ผมเรียนมาแล้วนะครับพื้นที่โชว์พื้นที่ขายพื้นที่แลกเปลี่ยนจัดสัมมนาเสวนาเกี่ยวกับฟิล์มเราตั้งใจว่าเราจะเป็น ศูนย์กลางของภาพยนตร์ เราจะเป็นขอนแก่นเมืองหนัง เมืองหนังแห่งอีสานสู่เมืองหนังโลกซึ่งอยู่ไม่ไกลเพราะว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้วางรากเหล่านี้แล้วเราตั้งใจที่จะทำเป็นศูนย์กลางรากวัฒนธรรมอีสานทุกสิ่งอย่างมันจะถูกเปลี่ยนแล้วมันจะถูกถ่ายไปยังถ้าเราทำถูกวิธีมีกระบวนการที่ชัดเจนนะไม่ใช่แค่ผักชีโรยหน้านะมันจะกลายเป็น ต่อยอดจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ได้อย่างดีธรรมชาติของงานศิลปะกับวัฒนธรรมคือตัวเดียวกันศิลปะคือวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือศิลปะ ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ได้ใช้ มันจะเป็นวัฒนธรรมที่ตายแล้ว เมื่อไหร่เราไม่ สร้างภาพที่มหาลัยกำลังจะสร้างทุกอย่างมันจะตายในที่สุดครับ แปลว่าไม่ทำไม่ได้แล้วนะ <laughs>